น้ำไผ่จากกิมซุง มาดูผลงาน ขณะที่ทำการบันทึกนี่เป็นเวลาเกือบ 7 นาฬิกานะครับ เกือบ 7 นาฬิกา 6 โมง 57 นาที มาเจาะมาตอนเที่ยงคืนครับ ตอนนี้โค้ชเข้ามาดูใกล้ๆได้น้ำประมาณ 4 ลิตร ได้น้ำประมาณ 4 ลิตร น้ำยังหยดอยู่ ก็เลยยังไม่ถอดออกยังไม่เก็บ เพราะว่านี่เรามาเปิดฝา ให้มันลมระบายออกได้
สำคัญคือถ้าลองระบายอากาศให้ดีนะ
โอ้ยมันเกือบเต็มเลยนะนี่นะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม คุ้มเหนื่อยครับ คุ้มเหนื่อยเพราะว่าได้เยอะมาก โอ้ สำหรับ <coughs> ลำไผ่ที่เจาะลำนี้ ก็ประมาณ คือมันเพิ่งเป็นหน่อเมื่อปีที่ผ่านมาฤดูฝนที่ผ่านมา ก็คือเป็นไผ่วัยรุ่น ไผ่กิมซุงลำวัยรุ่น ครับ ตามธรรมชาติแล้วเมื่อปลายยอด รับแสงตะวันแสงพระอาทิตย์แล้วเขาจะหยุดไหล ครับ แต่ตอนนี้ก็ยัง ไหลยังหยดอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ เดี๋ยวประมาณสักโมงครึ่งจะมาดูใหม่ครับ ได้เยอะเลย เกือบเต็มเลยนี่คราบน้ำ ไหลปิ๊ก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 อยู่เลย นะ เยอะมาก